ชนนิการเราอยากนมโต
ทำไมล่ะพัชชา
ก็เราชอบพี่สราวุธ แต่เราไม่มีนม
งั้นก็ไปทำนมสิ เดี๋ยวนี้ไม่แพงนะ ถ้าเสริมแบบซิลิโคนทั่วไปก็แค่หกหมื่น ถ้าเสริมทรงหยดน้ำก็ประมาณแสนสอง
เราไม่มีเงินขนาดนั้นน่ะสิ กว่าจะเก็บเงินได้ขนาดนั้น คงเรียนจบม หก ก่อนพอดี
บัตรนักเรียนอาจลดได้ก็ได้นะ
ไม่น่าได้นะ
กินยาคุมก็ช่วยให้นมโตได้นะ เอาไหม ไม่แพงด้วย
จริงเหรอ งั้นไปซื้อกันไหม
รีบขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ค่อนข้าง พี่คะ ซื้อยาคุมหน่อย
นี่น้องมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเหรอ
เปล่าค่ะ หนูอยากกินให้นมโต
ไม่ขายอ่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศการค้าเสรี
พูดมากกลับบ้านไปเลย
พี่สราวุธคะ เขาถามอะไรอย่างหนึ่งสิ
อะไรอ่ะ
ถ้าเขานมโตพี่จะชอบเขาไหม
ก็ไม่นะ
มันไม่ใช่เรื่องนมโตอะ ชนนิการ ชนนิการเราอยากให้สิวหาย
ทำไมล่ะพัชชา
ก็เราชอบพี่สราวุธแต่เราว่าเพราะเรามีสิวเขาเลยไม่ชอบเราแน่เลย
งั้นก็ไปรักษาสิวที่วุฒิสิทธิ์คลินิกสิ
เงินในบัญชีเราแม่ใส่เงินไว้สองร้อยกว่าบาทเอง
ให้เราบีบให้ไหม
แม่บอกถ้าบีบเองเดี๋ยวเป็นรอย
กินยาคุมก็ช่วยให้สิวหายด้วยนะ เอาไหม ไม่แพงด้วย
จริงเหรอ งั้นไปซื้อกันไหม
รีบขนาดนี้
พี่คะซื้อยาคุมหน่อย
มาอีกแล้ว
เมื่อคืนพี่สาวหนูไปมีอะไรกับแฟนแต่แฟนพี่เขาไม่ได้ใส่ถุงยาง
กลับบ้านไปเลยปะ
ถ้าเขาไม่มีสิวพี่จะชอบเขาไหม
ก็ไม่นะ
มันไม่ใช่เรื่องสิวอะชนิการ ชนนิการเราไม่อยากเป็นคนขี้เหวี่ยง
ไปวัดไหม นั่งสมาธิเจ็ดวัน
มันไกลอ่ะแม่ไม่ให้ค้างคืน
งั้นก็ตั้งใจเรียนวิชาพระพุทธศาสนาในห้องสิ
เราก็ท่องบทอาราธนาศีลได้นะไม่เห็นจะใจเย็นลงเลย
ลองกินยาคุมดูไหม มันช่วยให้เหวี่ยงน้อยลงนะ
อีกแล้วเหรอ
อืม
โอ้ย
พี่สราวุธคะ ถ้าเขาไม่เหวี่ยงพี่จะชอบเขาไหม
ไม่อะ น้องไม่ต้องนมโต หน้าใส อารมณ์ดีหรอก ซ้ำกันทั้งประเทศ น่าเบื่อจะตาย น้องน่ารักในแบบของน้องแบบนี้ก็ดีแล้วนะ
แปลว่าพี่ชอบหนูแล้วเหรอคะ
ไม่อะ
อ้าว แล้วพี่จะพูดตอกย้ำทำไมเนี่ย
มา เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงไอติมหน้าโรงเรียน เอาป่ะ ถ้าตกลงให้ทำปากจู๋